กองทัพเป็ดนะครับกำลังจะเดินนะครับแต่ไม่กล้าเดิน ตีกลับไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ง่ายเลยย้ายเป็ดนะเราไม่มีรถนะครับ เราไม่มีรถกงนะครับกงเรายังไม่เสร็จ ดูนะครับผมมานำหน้าไว้รอโบกรถนะครับ นี่กำลังเดินมานะครับ ทีมงานนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับตัดมาทีละครึ่งนะครับ หลายเที่ยวเลย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยย้ายเป็ดด้วยนะครับ กำลังเดินมานะครับ เหนื่อยก็ต้องทนเนาะเพราะความจนมันน่ากลัวเนาะ จังหวะได้มันก็ต้องมีเนาะ จังหวะลงทุนมันก็ต้องมีเนาะ นี่นะครับ ลุยกันนะครับเส้นทางอีกยาวไกลนะครับข้างหน้าอีกยาวไกล นะครับกลัวลงแปลงผักเขาด้วยนะครับ ก็ต้องดักไว้นะครับ กองทัพใหญ่เลยนะครับกำลังเดินมา นี่นะครับ มาเป็นกองทัพเลย ลำบากนะครับไม่มีรถ เลี้ยงเป็ดนี่ต้องมีรถย้ายด้วย นี่นะครับกำลังเดินมาเลย ต้องมากันตรงแปลงผักไว้ ตีกลับอีกแล้วนะครับ รถมาอีกแล้วข้างหลัง ดีที่ไม่ลงน้ำนะครับ ขอขอพอจะเข้ากันย้อนย้อนขอรถพอจะเข้ากัน บอกเข้าเดี๋ยวย้อนโบกโบกรถไปเข้าเดี๋ยว ไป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 ลูกไป ไปลูกไปไปไป จับเลยจับเลย ไปไป ใกล้ถึงแล้วนะครับ ต้องดักหน้านะครับไม่ดักหน้าไม่ได้เดี๋ยวลงแปลงข้าวแปลงนาแปลงผักเขา นะครับ มีตัวดื้อนะครับ มีตัวดื้ออยู่แล้ว ใกล้แล้ว <laughs> แป๊บเดียว ไปลูกไปไปไป ตัวไม่เดินเดินไม่ไหวเราต้องจับเอานะครับ ไปลูกไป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  ไป เห็นเรา เห็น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 ลงแล้วต้องลงละว่าลงก็ได้หรอก เห็นไหม ขับลงก็นายเลยครับ ถึงแล้ว ขอบคุณครับที่ผมเบรกให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ครับรถก็ใจดีกับเรานะครับ ที่เบรกให้เรา ได้น้ำใหม่นะครับหัวปักเลย โอ้ย ทีมงานดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ไม่มีรถก็เหนื่อยหน่อยนะครับ บวกอะไรหรอก มันเมื่อยอยู่ ไปเอานั่นไปเพียงอ่ะ ไอ้รถ เอาของที่เขาเป็นดอกไม้ไปก่อนก็ใส่รถมาก่อนบ่